ช่องยำยำคลิปสวัสดีครับ ผมน้าเม้งนะครับ เป็นแอดมินช่องยำยำคลิป ก็ได้เวลามาตอบคอมเมนต์ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตอนนี้สองทุ่มจะครึ่งแล้วนะครับ วันนี้มาสายไปนิดนึง เดี๋ยวอัดคลิปเสร็จก็จะรีบไปใส่เสียงแล้วก็อัปโหลดขึ้น YouTube นะครับ ไปตอบคำถามกันเลย คนแรกนะครับ สวัสดีนะครับ โปรไฟล์นี้ยังไม่เคยเห็นเนาะแสดงว่าเพิ่งเข้ามาทักทายกันนะ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ต่อไปคนที่สองค่ะ สวัสดีครับ ตื่น อลองเข้าไปดูเนาะ
หนึ่งจุดห้าเก้า บวกด้วย สามจุดหนึ่งหนึ่ง
อ่าเป็นคำถามจากคุณครูนะครับ ตื่นเลยครับ เจอคำถามนี้ตื่นเลยเนาะ ต่อไปน่าจะน่าจะหมายถึงเม้นสามนะครับ เม้นแรก เพื่อฮ่าฮ่าฮ่า เพื่อเพื่ออะไร ก็ ขอบคุณตลอดเม้นแรกนะครับ Good morning สวัสดีครับ วิชาภาษาอังกฤษเนาะ โอ้โหอิซูซุ ตัวนี้ไม่เข้าใจความหมายนะว่าอิซูซุในที่นี้หมายถึงอะไรนะครับ หมายถึงยี่ห้อ รถหรือเปล่า หรือเป็นชื่อใครหรือเปล่าเนาะ ต่อไป ทำคลิปคุย กับคอมเมนต์หน่อยครับบวกหนึ่ง ทำคลิปคุยกับคอมเมนต์หน่อยครับบวกหนึ่ง เอ ไม่เข้าใจความหมายเนาะ ก็ก็ทุกทุกวันนี้ก็คือทำคลิปคุยกับ กับเด็กๆที่มาเรียน DLTV อยู่แล้วนะครับ หมายถึงให้ให้ทำคลิปคุยกับใคร อันนี้อันนี้น้าเม้งไม่เข้าใจเนาะ แต่ก็สวัสดีนะครับ ก็เพิ่งเคยเห็นหน้านะ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ต่อไป ไม่เบื่อเลยค่ะ แต่ ขี้เกียจ ไม่เบื่อเลยค่ะ แต่ขี้เกียจนะ <laughs> ก็ เป็นเด็กก็มีหน้าที่เรียนหนังสือไปเนาะ ค่อยๆเรียนกันไปนะครับ อ่านี่สวัสดีครับสวัสดีครับ ต่อไป N ทับ A ห้าห้าห้า N ทับ N ทับ A นี่หมายถึงว่าไม่มีข้อมูลไม่มีอะไร เหมือนประมาณว่าว่างเปล่าอะไรประมาณเนาะ N N ทับ A เนี่ย ว่างเปล่าไม่มีอะไรก็เลยห้าห้าห้ามาด้วยนะครับ ห้าน่าจะหมายถึงเมนที่ห้านะ สวัสดีนะครับ ต่อไป สวัสดีงับอ่า เอางับกันใหญ่เลยครับงับ เราไม่ได้กดนะไม่รู้เป็นกับดัก อ๋อมีให้ปุ่มให้กดนะครับ มาแล้วสวัสดีนะครับ ต่อไปอันนี้ยาวเชียว มาแล้วโมยาโยนะครับ จะเป็นเจ้าแม่โมยาโยแล้วครับตอนนี้ <laughs> โมยาโยอีกละ ปริโม เอลปริโม คืออะไรอันนี้ไม่รู้เนาะ ข้าคือเทพเจ้าโมยาโย ข้าโดนแกงอีกละ โมยาโย โมยาโยเนาะ โอ้ยยาวผ่านเลยเนาะผ่านเลยไปแล้ว วัดดีเบล แล้วก็พี่น้องด้วย คนนี้มาสองสองสองประโยคนี้เลยเนาะ เขาก็ยิ้มให้นะครับหัวเราะให้ ชอบวิชานี้มากภาษาอังกฤษนะ อ่า ดีใจที่ชอบนะ เม้นแรกมาดูทุกวันเลยครับ ขอบคุณมากนะครับ อันนี้คือคอมเมนต์เมื่อ สิบเอ็ดโมงที่แล้วก็คือตอนเช้านั่นเองเนาะ พี่เคยเล่นเกมอะไรบ้าง และคิดว่าถ้า ถ้าบุกโค วิดหมดลงพี่จะลงคลิปแนวไหน อ่า ก็ ขอตอบว่าถ้าเป็นสมัยก่อนก็เล่นเกม เล่นเกม เกมที่ชอบก็มีเกมต่อสู้ เกมวางแผน เกมกีฬา เกม เกมภาษา เขาเรียกเกม อาร์ พี จี เนาะ สมัยนู้นอะ แล้วเกมอะไรอีกอะ ไอ้เกมแอคชั่น ก็ชอบหลายเกมนะ ในสมัยที่ยังเป็นวัยรุ่น เป็น ยังไม่ ยังไม่ ยังไม่มีลูกอะไรตอนนั้นนะเนาะ แต่ปัจจุบันนี้ก็มีลูกเรียนอยู่ป ห้า แล้วครับเนี่ย เรียนชั้นเดียวกันเลยป ห้า ปัจจุบันนี้ก็มีภาระมากมายนะครับ ก็เลย ก็เลยไม่มีโอกาสได้เล่นเกมแล้วนะครับ ก็มีโอกาส ก็มีเล่น เล่นบ้างอะ แต่ว่าไม่ ไม่ได้ว่าจะ ไม่ใช่ว่าจะติดเกม ไม่ใช่ว่าจะเล่นประจำ ก็คือส่วนใหญ่ก็เนี่ยมานั่งทำติดตัดต่อคลิป พยายามคิดว่าจะทำคลิปอะไรต่อไปต่อไปนะครับ แล้วก็คำถามที่ว่าจะลงคลิปแนวไหนครับ ก็นี่แหละครับ ก็นั่งคิดอยู่ว่า เอ๊ะ จะทำคลิปแนวไหนดีเนาะ ที่ว่าหลังจาก DLTV แล้วเนี่ย เพราะว่าทางช่องเนี่ย จริงๆก็มีคลิปเกี่ยวกับวาดรูปใช่ไหม แล้วก็มีคลิปที่ว่า จะสอนเล่นดนตรีเล็กๆน้อยๆให้ที่ อ่า เล่นดนตรีอ่ะ เดี๋ยวให้ดูเนาะ เนี่ยอย่างอันเนี้ย น้าเม้งก็เล่นเองเนี่ย ก็อยากจะ อยากจะ อยากจะสอนนะเนาะ แต่ว่า ก็ให้ ให้โหวต ในช่องตรงไหนเนาะ เดี๋ยวกันนะ ให้โหวต อันนี้ อันนี้คลิปวาดรูปเนาะ เนี่ยน้าเม้งก็วาดเอง ก็สอนวาดรูปไป ส่วนอันนี้คลิป ผลงานคอมพิวเตอร์กราฟิกก็นั่งฝึกนั่งหัดทำคอมพิวเตอร์กราฟิกเองเนี่ย เนี่ย อันนี้ก็น้าเม้งก็เล่นเองนะเนี่ย เนี่ย อันนี้ก็พาเด็กๆเล่น แล้วก็ใส่คอมพิวเตอร์กราฟิกเข้าไป อันนี้ก็พาเด็กๆเล่น อันนี้อันนี้น้าเม้งก็เล่นเอง ลงทุนซื้อชุดมาเลยเนี่ย แต่ก็ไม่ค่อยได้รับการตอบรับเท่าไหร่นะ อันนี้น้าเม้งก็เล่นเองเนี่ย อันเนี้ยมือน้าเม้งเองเนี่ย เนี่ย คนดูไม่เท่าไหร่เอง ไม่ถึงพันเนี่ย นิดๆหน่อยๆ เนี่ย อันนี้อาจจะเยอะสุดหน่อยเพราะว่าหนังกำลังดังเนาะ แต่ว่า ทำ ทำไปแล้วลงทุนไปแล้วคนดูน้อยก็เลย ก็เลยต้อง ต้องหยุด หยุดโครงการพวกคอมพิวเตอร์กราฟิกไว้ก่อน ตอนนี้ แล้วก็ มีช่วงที่วาดรูปเนี่ย ก็ทำทำไปแล้วคนดูก็นิดเดียวเนี่ย คนดูยัง ยังไม่ ยัง ยังเฉยๆกับ กับเรื่องคลิปวาดรูปอะไรประมาณนั้นแหละ ก็เลยยังไม่รู้จะอนาคต ทาง ทางช่องนี้จะ จะ จะผันแปรไปทางไหนเนาะ อ่า เขามีคลิปที่ว่าขอให้ ช่วยกันโหวตอยู่ไหนละไปไหนละ เนี่ย จะมีการสอนดนตรีเนี่ย ก็ใช้แท็บเล็ตเนี่ยเอามาสอนเนี่ย ก็ คนเข้ามาโหวตก็นิดเดียว ก็เลยไม่รู้ว่า เขาไม่อยากดูหรืออะไรยังไง กลัวทำไปแล้วไม่มีคนดูอะ สรุปคำตอบก็คือจะลงคลิปแนวไหนก็ ก็กำลังเนี่ยกำลังนั่งคิดอยู่นะครับว่าจะพยายามทำคลิปแนวไหนต่อไปดีนะครับ กำลังหาแนวทางอยู่เนาะ ต่อไปเลยเนาะ อ่า สวัสดีครับน้าเม้งอ่ะสวัสดีนะครับ น่าจะใส่รูปมันสักนิดนึงนะครับ ถึง ถึงไม่ได้ใส่รูปตัวเอง เป็นรูปการ์ตูนการ์ตูนก็ยัง ก็ยังโอเค เพราะว่าบางทีเห็นเป็นตัวหนังสืออย่างเดียวมัน มันจำ จำไม่ได้นะครับ เป็นตัวหนังสืออย่างเดียวมัน มันไม่เหมือน เออ ถ้าเป็นรูปการ์ตูนเราจำได้ว่า เออ อะไรภาพนี้นะ ภาพนี้นะ เคยเข้ามานะเนี่ย ภาพนี้เนี่ยเราจะจำภาพแม่นกว่าเนาะ แต่ถ้าจำตัวหนังสือบางทีตัวหนังสือมันอาจจะไปซ้ำกันน่ะ ตัว L ตัว P อะไรเงี้ย ตัว P อะไรเงี้ยเนาะ แนะนำถ้าใครเปลี่ยน เปลี่ยนรูปเป็นก็ให้ ใส่รูปสักนิดนึง ใส่รูปตัวเองก็ได้ ใส่รูปการ์ตูนก็ได้เนาะ จะได้จำกันง่ายๆนะครับ อ่ะ ต่อไปเลยเนาะ เพิ่งดูค่ะ อ่า ขอบคุณมากครับ เพิ่งดูนี่หมายถึงว่าเพิ่งเข้า เพิ่งเข้ามาเห็นช่องเราใช่ไหม หรือยังไง หรือว่าเพิ่ง เพิ่งเข้ามาเขียนคอมเมนต์เนาะ ถ้าเพิ่งเข้ามาก็ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ ดีเบลนะครับ อ่า สวัสดีนะครับ เป็นหน้าสุดท้าย เป็นหน้าสุดท้ายนี่อะไร ของปฏิทิน ปีนี้ซ้ำมาเกือบทั้งปี เรื่องความรักไม่ค่อยจะดี เดือนธันวาหนาวทุกที เขาพูดเรื่องเรียน อันนี้ร้องเพลง <laughs> อยากจะสื่อ เขาพูดเรื่องเรียน กันแล้วเหรอเธอไม่เข้าพวกเลย พูดเรื่องเขาดาวก็น่าตลก นั่งมองตัวเองที่หน้ากระจก เธอกับเขาเรารักกันข้ามปี อ่ะต่อไปเนาะก็เขียนเข้ามา ระบายอารมณ์ ระบายความในใจก็ไม่ว่ากันเนาะเพียงแต่ว่าขอให้เป็นคำสุภาพนะครับถ้าเป็นคำหยาบมันจะ มันจะโดนระงับการตรวจสอบนะ ก็เขียนอย่างเงี้ยมันก็จะเข้ามาอยู่อยู่ในอยู่ในอยู่ในคอมเมนต์ได้อยู่ ห้าห้าห้างงนะครับ วิชาเลขเนาะวิชาคณิตศาสตร์ เรียนสนุกดีครับวิชาอังกฤษอืม ก็ดีดีใจที่เรียนสนุกนะ ดีครับ วิชาคณิตศาสตร์เนาะ A A นี่คืออะไร A A B C เนี่ยเหรอหรือว่าชื่อ A หรืออะไร ไม่เข้าใจเนาะ ชอบมากอ่ะขอบคุณครับ สวัสดีครับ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  ไอตัวอย่างเงี้ยเยอะๆอย่างเงี้ยระวังทาง YouTube จะมองว่าเป็นขยะนะเพราะว่า ถ้ามองว่าเป็นขยะปุ๊บมันจะ มันจะไม่ถูกเผยแพร่มันจะข้ามไปอยู่ ระงับเพื่อตรวจสอบเลยเนาะ ก็ข้างหน้าก็ระวังด้วยละกันเนาะ ต่อไปดีค่ะ อ่าสวัสดีครับ เพิ่งเคยเห็นโปรไฟล์นี้นะอาจจะเพิ่งเข้ามาหรือเปล่า สวัสดีค่ะสวัสดีนะครับอันนี้อันนี้เห็นบ่อยละ ต่อไปคลิกตรงนี้แล้วจะจะสบายนะครับก็น่าจะเรียนจบเนาะประมาณนั้นคลิกปุ๊บเรียนจบปั๊บ ตัวทีบอกโอเคเลย เม้นสองอ่าสวัสดีนะครับเม้นสอง ชอบบทนี้มากครับ หัวแทบระเบิดโอ้วิชาเลขเนาะ ต่อไปเย่บทใหม่มาแล้วแล้วก็มีโมโมยาโยอะไรนี้ด้วยเนาะ มันแปลว่าโมยาโยนะพี่น้อง อ่าตอนนี้โมยาโยก็กำลังมาแรงเนาะ ไวรัสโมยาโยกำลังมานะครับ <laughs> สวัสดีค่ะเพิ่งมาสวัสดีนะครับ จำหน้าได้แล้ว อะไรเนี่ย ชูปาปีโมยาโยอ๋อเป็นอาจจะเป็นคำเต็มมันนะเนาะ ยากไปโรงเรียน ยากไปหาเพื่อนน่าจะเขียนว่าอยากไปโรงเรียนอยากไปหาเพื่อนมากกว่าใช่ไหมครับ ต่อไปผมคนที่เก้าไม่ว่ากันนะครับอ๋อไม่มีใครว่ากันนะครับก็เข้ามาเป็นเพื่อน มาเป็นเพื่อนคุยกับ เพื่อนชั้นเดียวกันได้นะครับส่วนน้าเม้งก็จะมาตอบคอมเมนต์ให้ทุกวันเนาะคนที่เก้าก็ไม่มีใครว่านะครับไม่มีใครว่ากันเข้ามาคุยกันได้เนาะ ต่อไปสวัสดีครับมูยาโยนะครับ ข้าขออนุญาตก๊อปเจ้านะมูยาโย เอลปริโม คนนี้ชื่อเฟมป่ะ อั นี้ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ต่อไปสมองระเบิดวิชาคณิตศาสตร์นะครับ สวัสดีจ้าสวัสดีนะครับ ถึงไหนละสวัสดีโมยโยสวัสดีโมโยเราเป็นเทพเจ้าโมโยอันนี้ผ่านเลยเนาะ คำซ้ำๆก็จะพยายามอ่านเร็วๆแล้วก็ผ่านเร็วๆเนาะ ง่วงนอนจุงอยากนอนต่ออ้าว เรียนภาษาอังกฤษง่วงไปเลยเนาะ ถ้าจะยากเนาะ ต่อไปคลิกตรงนี้เราจะสบาย นะครับ คลิกปุ๊บก็เรียนจบปั๊บประมาณนั้นนะครับ คนที่ห้า ไม่ว่ากันนะออกไม่ว่ากันนะครับเข้ามาเลยเข้ามา เข้ามาคุยกันนะครับเข้ามา ทักทายกันเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับเหมือนกันนะครับ คนนี้บอกปวดขี้ปวดขี้โว้ย <laughs> ปวดขี้ก็ไปเข้าห้องน้ำสิลูกเอ้ย <laughs> เรียน YouTube เราหยุดเวลาได้เนาะหยุดเวลาแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำนะครับ หยุดเวลาแล้วก็ไป ทำธุระตามตามสบายของเราเลยเนาะ แล้วค่อยกลับมาเรียนต่อก็ได้ ต่อไป นาทีที่ห้าไม่ครับไม่ชอบเลย เข้าไปดูซิคืออะไร นาทีที่ห้าครับ
คิดว่าหลายๆคนก็คงจะชอบ ธนิชยาชอบเข้าห้องสมุดอ่านหนังสือเป็นประจำเด็กๆหลายๆคนก็ ชอบไหมห้องสมุด คิดว่าหลายๆคนก็คงจะชอบเข้าห้องสมุดส่วนคนที่ไม่เคยเข้าห้องสมุดไปอ่านหนังสือเลยลองไปอ่านหนังสือ
อ่ะพอนะครับสรุปสรุปเขาถามว่า ชอบไหมเข้าห้องสมุดก็ คนนี้ก็ตอบว่าไม่ไม่ครับไม่ชอบเลยฮะ ก็ มาเขียนมาแสดงอารมณ์กันก็ไม่ว่ากันเนาะ ก็เขียนด้วยคำสุภาพก็โอเคก็จะก็จะอ่านคอมเมนต์ให้นะครับ อ่าไปต่อเลยวันที่สิบแปดมาอย่างคะ ตัวนี้ไม่เข้าใจความหมายนะครับว่าสิบแปดเนี่ยมาอย่างคะคืออะไร ถ้าเป็นวันถ้าเป็นภาษาไทยวันที่สิบแปด ภาษาไทยวันที่สิบแปด ป สี่ วันวันที่สิบแปดเดี๋ยวกันนะครับ วันที่สิบแปดวันจันทร์เนาะ วันจันทร์ ภาษาไทยวันที่สิบแปดวันจันทร์ก็ก็มีเนี่ยครับ มีวิชาภาษาไทยด้วยแต่คำว่ามายังคะนี่คืออะไรอันนี้ไม่เข้าใจความหมายจริงๆนะครับ เพราะว่าคนนี้เข้ามาดู ภาษาไทยวันที่ยี่สิบแล้วก็เขียนว่าวันที่สิบแปดมายังจริงจริงๆมีอยู่แล้วนะในวันที่สิบแปดภาษาไทยมีอยู่แล้วนะป สี่นะ ลองย้อนกลับไปดูเนาะ สนุกมากเลยค่ะพี่นะครับ วันนี้ดูย้อนหลังวันที่สิบแปดเนาะอ่าขอบคุณมากครับ เอ๊ะถ้ามาดูวันที่สิบแปดนั่นแสดงว่าอาจจะเพิ่งเข้ามาหรือเปล่าเนาะก็ถ้าเพิ่งเข้ามาก็ยินดีต้อนรับเนาะอยากเปิดเลยแล้ว อยากเปิดเลยแล้วหมายถึงว่า อยากอยากเปิดเรียนหรือเปล่าเนาะอยาก อยากเปิดเรียนอะไรเลย ประมาณนี้หรือเปล่า ต่อไปสวัสดีค่ะสวัสดีครับ อันนี้ก็มูมูยาโยเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ จำจำโปรไฟล์ตัวนี้ได้นะครับว่ามามาบ่อยนะครับ ต่อไปมาแล้วมูยาโยก็นี่จำได้เหมือนกันอันนี้ก็เริ่มจำได้บ่อยแล้วชอบวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ดีดีมากเลยเนาะ ชอบอังกฤษต่อไปสวัสดีครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวัสดีด้วยนะครับ เรามาเป็นเรามาเม้นสองนะเบล คนนี้ก็เริ่มจำจำโปรไฟล์เขาได้ละ วิชานี้น่าเบื่อนิดนึงภาษาไทยเนาะ เอลปริโม ไม่แน่ใจว่าเป็นคำ เป็นคำ คำใหม่หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเนาะเพราะว่า ยังไม่ได้ไปดูว่าคำว่าเอลปริโมนี่มาจากมาจากอะไรนะ อย่างมูยาโยมายาโยเนี่ยมาจากอะไร TikTok ใช่ไหม อ่ะอันนี้ก็ดีดีดีอ่าสวัสดีนะครับ ดีครับตะเซตทุกตัวเนี่ยนะ ดีครับ ตะ ตะเข็ด ตะเซตทุกตัวทุกตัว ตะเซตทุกโอ้พยายามจะหาความหมายว่าแปลว่าอะไรตะเซตทุกตัว อันนี้อันนี้ ไม่รู้ความหมายจริงๆนะว่าความหมายของ เขียนตรงนี้มาคืออะไรไม่รู้ว่าพิมพ์สะกดสะกดถูกว่าอะไรนะก็เลย ขอข้ามก่อนละกันเนาะ Good morning มูนายโยอีกแล้วนะครับผ่านเลยนะครับแล้วก็แล้วก็มูนายโยอีกรอบหนึ่งนะครับก็คนคนเดิมนะครับ ผ่านเลยผ่านเลยสมาคมมูยาโยหายไปไหนเพิ่งมามูยาโยสวัสดีมูยาโยนะครับ ครูนึกว่า แรปเปอร์ ไปเร็วมากนะครับนาทีที่ สามสิบหกจุดสองห้า ลองไปดูซิคุณครูมาเร็วมากคือยังไง เปิดนานไม่ได้นะเดี๋ยวเผื่อโดนลิขสิทธิ์
ได้อ่าฟังฟังฟังกลุ่มที่ห้าโอ้โหไปไวมากเลยฟังไม่ทันเอาช้าช้าชัดชัดช้าช้าชัดชัด
กลับมาหา กลับมารดน้ำต้นไม้ และช่วยเหลือทุกอย่างที่ช่วยได้ กลับมาเล่น และไม่ควรทอดทิ้งผู้มีพระคุณ
กลับมาหา
เหรอไปเร็วมากเลยละอ่ะอ่ะเร็วก็เร็วนะครับไปต่อเลย ชอบมาก อันนี้โปรไฟล์เป็นรูปอะไรเนี่ย เป็นรูป เป็นรูป เส้นกีตาร์หรือว่าเป็นรูปไม้แบตหรือไม้เทนนิสเนี่ยไม่ไม่แน่ใจนะ เป็นตารางตารางอย่างเงี้ยเนาะ ก็ยินดีต้อนรับนะครับเพิ่งเพิ่งเห็นนะเนี่ยยินดีต้อนรับเนาะ สวัสดีเบลสวัสดีครับ เบนซี่สวัสดีครับ เรียนหนักมาก งานเยอะมาก นะครับ คนนี้เขียนว่าจงนะครับ แต่จริงๆ น่าจะเขียนว่าจริงใช่ไหม เนี่ยเรียนหนักมาก นี่ก็บอกจริงอะไรประมาณนั้นแหละ ต่อไป ฉันมาทำไรนะครับ นั่นน่ะสิ มาเรียนมั้ง แล้วก็ห้าห้าห้า โปรไฟล์ตัวนี้กับตัวนี้เพิ่งเคยเห็นนะ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ เนี่ยเพิ่งเคยเห็น ต่อไป ห้า น่าจะเม้นที่ห้าเนาะ มาแล้วโมยาโยนะครับ ขอบคุณครับที่เอามาลง เอส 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 อะไรเนี่ยครับ ก็ ก็ยินดีครับ เพิ่งเข้ามาหรือเปล่า ถ้าเพิ่งเข้ามาก็ยินดีต้อนรับนะ เรียนในมือถือดีกว่าโทรศัพท์ เพราะมันไปเร็วเกิน เรียนในมือถือ ดีกว่าโทรศัพท์ เพราะมันเร็วเกิน เอ๊ะ มันเหมือนกันไม่ใช่เหรอ ใช่สิ เนาะ มือถือกับโทรศัพท์คืออันเดียวกันนะ หรือว่าเขียนผิด หรือว่าเขียนว่ามือถือกับโทรทัศน์หรือเปล่า ใช่ไหม เพราะมือถือกับโทรศัพท์คืออันเดียวกันนะ เนี่ย มันเหมือนกันนะครับ อ่ะ ไปต่อเลยเนาะ อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับนะผม ดูทุกวันเลย ดี ดีจริงๆค่ะน้าเม้ง อ่า อ่า สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ ทักน้าเม้งมาบ่อยๆ ก็จำหน้าได้เนาะ ชอบวิชานี้มากเลยค่ะ อ่า ดีใจที่ชอบเนาะ อ่านดูจนจบ เพิ่งรู้ว่านี้ป สี่ แต่ตัวเองอยู่ป ห้า อันนี้น้าเม้งต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะครับ เพราะว่าสะกดผิดมาหลายตัวเลย อย่างคำนี้อ่านดูจนจบ เพิ่งรู้ว่านี่ป สี่ แต่ตัวเองอยู่ป ห้า ก็ประมาณว่าตัวเองอยู่ป ป ห้า แต่ว่ามาเรียนของป สี่ อะไรประมาณนั้นนะ พอจบแล้วปุ๊บ อ้าว ตายแล้ว ดูผิดปนั่นเอง <laughs> ก็ดูผิดปก็กลับไปดูของป ห้า ใหม่ได้นะครับ ทำไมไม่มีวิทยาศาสตร์ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมอะคะ อ่า นะครับ มาเช็คนะ เมื่อกี้เช็คให้ ให้ ให้ทีแล้วนะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราเนาะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด จะเป็นวัน วันนี้ใช่ไหมอ่ะ เป็นวันนี้แหละ ดูซิวันนี้ของป ห้า นะครับ เมื่อกี้เช็คดูแล้วของป ห้า วันนี้คือวันพฤหัสนะครับ อังกฤษคณิตภาษาไทยสังคม วันนี้ไม่มีวิทยาศาสตร์นะครับ นี่ แวบแวบแวบให้ดูเนี่ย นะครับ วิทยาศาสตร์จะมีแค่วันจันทร์กับวันพุธเนาะ ของป ห้า จันทร์กับพุธ พฤหัสศุกร์ไม่มีนะ สรุปคือไม่มีนะครับ วันนี้ก็เลยไม่มีนะครับ เพราะตารางสอนเขาไม่มี ไม่มีวิทยาศาสตร์ อ่ะผ่านเลยเนาะ นาทีที่สามสิบหกคืออะไร ไปดูซิ ก็เป็นคำถามวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ก็ ไปหาคำตอบเอานะลูกนะ <laughs> ต่อไป เบื่อจังเลย ง่ายจะตายนะครับ โอ้โห ภาษาอังกฤษ สรุป สรุป ไอ้ที่เบื่อเพราะมันง่ายหรือว่าเบื่อเพราะมันยากกันแน่นะครับ งง งงกับคำ คำถามให้ตัวเอง แล้วก็คำถามให้ตัวเองอีกอันหนึ่งนะครับ ผ่านเลยเนาะ อ๋อ หมดแล้ววันนี้ อ๋อ อันสุดท้ายแล้วเนาะ ขึ้นบทใหม่ ไม่เข้าใจยิ่งกว่าเดิม เฮ้อ อันนี้เมื่อสองชั่วโมงที่ผ่านมาเนาะ แล้วก็โปรไฟล์นี้ก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ ก็ถ้าเพิ่งเข้ามาก็ยินดีต้อนรับเนาะ ขึ้นบทใหม่ไม่เข้าใจยิ่งกว่าเดิม นี่ห้อ นะครับ วิชาคณิตศาสตร์นะครับ โอเค วันนี้ก็ไปไวนะครับ มีแป๊บเดียวนะครับ เอ วันนี้จะฝากอะไรดีเนาะ อ่ะ ลองไปดูซิว่าระงับตรวจสอบมีใครเขียน อะไรมา เพี้ยนๆหรือเปล่านะครับ จริงๆก็ไม่ค่อยอยากเข้าไปดูเนาะ แต่ก็ บางทีจะได้แนะนำเผื่อเด็กๆเข้ามาเขียน อ่า สังเกตว่า คำที่เป็นเนี่ยตัวอย่างเงี้ย ตัวยึกยึกยือยึกยึกยือยือต้องมีอย่างเงี้ย เดี๋ยวก่อนนะ เนี่ยตัวนี้นะครับ มันอ่านไม่ออกนะครับ แล้วระบบ YouTube มันจะมองว่าเป็นขยะนะครับ เขาก็รอให้ทางแอดมินก็คือทางน้าเม้งเนี่ย กดอะไร ถ้ากดถูกก็คือให้ให้อนุมัติ เข้าเข้าไปอยู่ในคอมเมนต์ในช่องได้ หรือจะลบออก หรือจะกดรายงาน หรือจะบล็อกเลยครับ ซึ่งในที่นี้ถ้าเราไม่ทำอะไรมันเลยปล่อยมันไว้เฉยๆ พอถึง หกสิบ วันเนี่ย มัน มันก็จะ มันก็จะลบออกให้เองนะครับ ดังนั้นไอ้พวกคำยึกยือพยายามจะเขียนมานะ คำยึกยือคำซ้ำๆอย่างเงี้ย พยายามจะเขียนมานะ คำยึกยือเห็นนะ ยึกยือยึกยืออ่านไม่ออก อันนี้ก็ยึกยือยึกยืออ่านไม่ออก ยึกยืออ่านไม่ออก ส่วนใน คำนี้ก็เหมือนกันนะ YouTube จะมองว่า คือระบบ YouTube นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่น้าเม้งนะ ระบบของ YouTube มันเนี่ย ระบบมัน มันจะตีว่าอันนี้เป็นคำยึกยือนะครับ อ่านไม่ออกนะครับ นี่เห็นนะ ตัวนี้อ่านไม่ออก อ่านไม่ออก แล้วก็คำหยาบหลายๆคำนี่น้าเม้งก็ลบออกไปแล้วนะ คือน้าเม้งจะ จะลบออกเลย ถ้าเป็นคำหยาบนะครับ คำด่า คำ คำที่มันไม่สุภาพทั้งหลายแหล่เนี่ย น้าเม้งก็ลบลบไปละ แล้วก็บางคำที่เป็นคำที่แบบ มาด่าช่องเราแรงๆ มาด่าเพื่อน มาด่าเพื่อนร่วม ร่วมเรียนแรงๆเนี่ย น้าเม้งกดรายงานเลยนะ เนี่ย อย่าง อย่าง อย่างอันเนี้ย น้าเม้งก็จะปล่อยไว้เฉยๆ เฉยๆ เฉยๆ ไม่ได้กดอะไรทั้งนั้น แต่ถ้าเป็นคำหยาบแรงๆ น้าเม้งก็จะกดรายงาน กดรายงานไปนะครับ แล้วถ้าใครเข้ามากวนบ่อยๆน้าเม้งก็จะกดบล็อกไม่ให้เข้ามาดูช่องเราเลยเนาะแต่ณวันนี้ยังไม่มีใครโดนบล็อกเนาะ ยังมีแค่คนแค่โดนรายงานรายงานแต่ว่ารายงานก็ยังไม่ ไม่ได้โดนลงโทษแรงๆหรอกนะครับ เพียงแต่ว่าก็ เพื่อให้เขารู้เขาก็อาจจะไม่รู้หรอกว่าตัวเองตัวเองโดนรายงานแต่ถ้าช่องช่องของเด็กๆที่มาเขียนคำหยาบบ่อยๆโดนรายงานบ่อยๆช่องเขาอาจจะ อาจจะโดนปิดช่องก็ได้นะอันนี้อันนี้น้าเม้งก็ไม่รู้นะว่า ว่าเขาจะเตือนกี่ครั้งหรืออะไรอันนี้น้าเม้งไม่รู้เนาะดังนั้นพยายาม เวลาเขียนมาก็เขียนคำสุภาพนะครับอย่าเขียนคำหยาบหรืออย่าเขียนคำที่ อ่านไม่ออกแบบนี้นะครับ ตัวนี้น้าเม้งไม่ลบนะก็คือปล่อยให้มันออกไปหกสิบวันเดี๋ยวมันก็จะลบมันเองเนาะก็วันนี้ก็คงไม่มีอะไรฝากแล้วเนาะ ก็ถ้าจะให้ฝากก็ อันนี้ก็ สรุปว่าไอ้ตรงเล่นดนตรีเนี่ย เนี่ยก็ก็ไม่มีไม่ค่อยมีคนมาโหวตเท่าไหร่ก็เลยไม่รู้ว่าอยากอยากจะให้สอนไหมเนี่ยน้าเม้งอยากจะสอน เอาแท็บเล็ตมาเล่นเปียโนให้ดูเนี่ย เนี่ยมีคนโหวตยี่สิบเก้าคนเองอ่ะ คนไม่ค่อยโหวตเท่าไหร่เนาะ ก็ถ้าอยากให้อยากอยากเห็นน้าเม้งมาสอนในตัวเนี้ยก็โหวตให้หน่อยถ้าเกิดเฉยๆก็ไม่ต้องโหวตก็ได้เนาะ ก็จะดูต่อไปว่าช่องเราจะทำอะไรต่อไปเนาะ ก็วันนี้ ก็คงได้เวลาเท่านี้ครับเดี๋ยวจะได้อัพอัพขึ้น YouTube เนาะก็ ใครชอบช่องเราก็กดไลค์กดติดตามบอกเพื่อนๆให้มาติดตามด้วยกันเนาะเผื่ออนาคต จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในช่องก็ ติดตามกันต่อไปเนาะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ